สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนล็อกอินเกม Hay Day โทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องเนี่ย ให้มีหลายๆ Account อันนี้ก็คืออีก Account หนึ่งของฟ้านะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปแจกจำพวกไม้ฝาไม้กระดาน แล้วก็ที่เอาไว้อัพยุ้งฉางกับโรงนานะคะ แจกแบบให้ไปเลย ใครดูคนนั้นได้ ไม่ใช่แจกสิ ต้องบอกว่าขาย 10 อันต่อ 1 เหรียญ ตอนนี้ก็มาล็อกอินเกมก่อน กดที่ฟันเฟืองเลยนะคะ แล้วกดข้าม พอกดข้ามเสร็จเนี่ย ก็กดลงทะเบียนเลย แล้วกดล็อกอินนะคะ แล้วกดต่อไป ไปต่อ กดไปต่อ เสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะเด้งมาหน้านี้ แล้วให้เราใส่อีเมลของเรานะคะ ฟ้าขอปิดไว้หน่อยนึง เดี๋ยวมีคนแอบเอาไปเล่นเนี่ยทำยังไง เข้านู่นเข้านี่ได้ละ ซวยเลย โอเค ใส่อีเมลไปทั้ง2ช่องเลยนะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะส่งรหัสมาให้ทางอีเมลที่เราใส่ไป เราก็กรอกรหัสเลยตามที่ได้รับมา รหัส6ตัวนะคะ เราก็กรอกใส่ไปเลย แล้วกดส่ง กดโอเคนะคะ เสร็จปุ๊บก็จะได้แบบนี้เลย นี่ ล็อกอินในฐานะอีเมลของเรา ID ก็คืออีเมลของเรานะคะ เสร็จปุ๊บ ก็จะได้แบบเมื่อกี้เลย อันนี้ก็ เดี๋ยวออกก่อน เดี๋ยวไปเข้าเล่นโดยไม่ใช้ Supercoin ID นะคะ กดเข้าไปเลย มันก็จะเริ่มใหม่ตั้งแต่เลเวล1เลย ให้เราเล่นใหม่ แต่อีก Account นึงก็ยังอยู่นะคะ อันนี้พอมันก็จะสอนใหม่ ทำใหม่ทุกอย่างเลย แต่ไม้อะไรนี่ก็จะหาง่ายง่ายหน่อย ขายแล้วเราก็เอาอีก Account นึงมาซื้ออย่างเงี้ย ได้เลย แต่อีก Account นึงที่เล่นเมื่อกี้ก็ยังอยู่นะคะ เนี่ยเดี๋ยวเข้าให้ดู โอเค นี่ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ มันอยู่ในเครื่องเดียวกันเลย อันเมื่อกี้เราก็ล็อกอินผ่านอีเมลอีกอีเมลหนึ่งเหมือนเดิม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะมีได้หลาย Account เลยนะคะ มีอีเมลเยอะก็ใส่ๆไปเลย ขยันเล่นหน่อยก็จะได้เยอะเลยแหละ พวกเอาไว้อัพยุ้งฉางโรงนาไว้ขายได้เงินเต็มที่เลย โอเค คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ